ลื่น โอ้โหกระจก ตกน้ำ นี่อะไรเนี่ย
มันคือบ่มีน้ำว่ะ น้ำมันอยู่ใส่ หามึงมันมาตอนได้
หนึ่งสองสามมา
พี่ก็ทำก่อนดิเมื่อกี้นี้ทำอะไรอ่ะ
เอามัน ทำอะไรอ่ะ
ห้า
โอเค
สวัสดีค่ะอยู่ที่ช่อง Jakkaphat
Channel ก็อยู่กับรายการที่มีชื่อว่า TikTok ฮานะจ๊ะ EP หนึ่ง เย้ ซึ่งทำไมถึงผมมาทำ TikTok เหรอ เอาไอ้ TikTok มาดูอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็คือไม่มีอะไรจะทำก็เลยต้องทำครับ มา ไปดูคลิปแรกกันเลย มาดูคลิปแรกนะครับ มา คลิปแรก
ถ้าเธอชอบคนหน้าหวานน่ะ เธอก็มาจีบเราดิ
โอ้โห อันนี้หวานเกิน เฮ้ย หวานเกินไป
ถ้าเธอชอบ
หืม อืม โอ้โห หนึ่งคิว เอเดบิม โอ้ย
If you're fucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands. If you're fucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands. If you're fucking happy and you motherfucking know it, and you really motherfucking wanna motherfucking show it. If you're motherfucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands. If you're fucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking
อะไร วะนะ อะไรเนี่ย จะมีเม่นเถื่อนด้วย ช่างก็เอามาตัดต่อเนาะ คนตัดต่อเฮ้ย โหโห เฮ้ย โห ตัวโคตรใหญ่ เฮ้ยอนาคอนด้า เฮ้ย งูอนาคอนด้า เฮ้ย ตัวโคตรใหญ่เลยอะ โคยาอย่าอย่าให้ลูกหลานผ่านไปเท่านั้นเลยนะ ไม่ได้นะ ผ่านเท่านั้นโดนโดนอนาคอนด้ากินเลยนั่นน่ะ เออ แมว แมวสงสัย เฮ้ย มันตัวอะไรเนี่ย มันดุกดิกดุกดิกหน้า เฮ้ย สงสัย เฮ้ย จระเข้งับ ยังไง
ฮะ ยากหน่อยไหวน้อง
ลื่น โอ้โหกระจก ตกน้ำ ว้าวเฮ้ยล้วงไข่เฮ้ย โหจุกซ้ำห้างผู้ชายกว่านั้นน่ะเฮ้ยถ้าจะจุกอ่ะ คนดู นี่คืออะไร น้องน้องตกใจน้องตกใจ <laughs> โอ้โห แม่ก็หาแกล้งเนาะ แม่ก็หาแกล้งน้องเนาะ อืมแมว โอ้โห มึนมึนเลย ตบมึนเลย
หนึ่งสองสาม
โอ้โหแมวตกใจโอ้โหที่หลังอย่าทำอย่างนั้นสิ
หนึ่งสองสาม
แมวตกใจหมดเลย โอ้โห โดนเต็มเต็มอ้าวลื่น ลื่นอ้าวลื่น โอ้ ทางมันลื่นน่ะ โอ้คุณผู้ชมก็ระวังนะไปทางลื่นๆเนี่ยต้องระวัง โอ้ นี่อะไรอ่ะ
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอไอ้เวรแหมเล่นจังเลยนี่กูเดินไม่ได้มึงเห็นไหมเนี่ยมึงเขียนปากกาไว้เดี๋ยวมันเลอะโธ่
อ้าวมา ลิงปะทะกับ ไก่ นี่นี่
ทุกคนเรามาผ่าตัดสมองประยุทธ์กันค่ะ
อ่ะ อือฮึ ผ่าตัดสมองดูดิ
ว่ามีอะไรทำไมถึงได้โง่ขนาดนี้ ขออนุญาตไม่ใช้ถุงมือนะคะทุกคน
อือฮึ
เหมือนได้กลิ่นอะไรเหม็นๆนะทุกคน
โอ้โห
อื ม สมองมีแต่ขี้นี่ว่า นี่นะคะ สมองของลุงตู่
เออ
ขี้ค่ะ ขออนุญาตไม่เย็บรอยผ่าตัดนะคะ
อ่ะฮะ
เหม็น เดี๋ยวไปล้างมือก่อนดีกว่า
เหม็น หาทำเนาะ เอ้าโดนตบตูด <coughs> ถีบ หาไม่เจอเอาหาไม่เจอ
Oh, no, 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 no.
อ้าวเตะอ้าวเฮ้ย
Oh no! Oh no!
โอ้โห โหดเกินลิง
ไม่ไหว
อืม
ไม่ไหวเหรอ
ช่วยหน่อย
เฮ้ย ล่วงจะล่วงจะล่วงแมวจะล่วงเอาเอา เออสุดยอดเก่งมากเก่งมากน้องแมวเก่ง ลื่นโอ้โหตรงน้ำโอ้ ผู้เชือกขาดโอ้ลื่น อืม
อ้าวอ้าวมึงห้าวเหรอฮะมึงถอดขนต่อยกูเปล่าเออเดี๋ยวก็เล่นแม่งไอ้นี่เก่งนะมึงไอ้เตี้ยเออ
โอ้โห เออเตี้ย
เดี๋ยวกูเตะให้ลืมชาติกำเนิดเลยมึงเนี่ย
ฮะ
กินเบียร์เหรอ เปล่า โค้ก เดี๋ยวมึง ได้ยินเสียงอ่ะ โค้กโค้ก
อันทุกคนก็ดูเอานะครับเออวิธีการหลอกแม่นะ เออนำไปแชร์กันได้ <laughs> นี่อะไรเนี่ย
อ้าว มันคือบ่มีน้ำว่ะ น้ำมันอยู่ใส่ หามึงมันมาตอนได้ อ้าว มัน
แกก็เล่นใหญ่เนาะ เล่นใหญ่จังวะ ดูไหม ตา
Dina dina rika suku
โอ้ลื่นโอ้โหโอ้เมื่อกี้เดี๋ยว ขอกอแป๊บ จุกแน่นอนเลยพวกเลยนี่บอกเลยว่าจุก
Rika suku
โอ้โห จุก เออ
Dino dino sing
อ๋อเพื่อนสกัดลงน้ำอีกโอ้ โอ้ย
ไม่ไหว
ข้าพเจ้าถามว่า
ช่วยหน่อย
ช่วงนี้เป็นไงบ้างลูก พ่อแม่ก็ชอบแกล้งน้องเนาะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มั่วมั่วแล้วเนี่ยมั่วแล้ว เฮ้ยพรุ่งนี้โลกแตก โลกแตก อืม คิดถึงผับที่คอยโยก มันเลยมันเลยโอ้โห มันเลยเนาะ
ส่งแบบพี่โน้ตอุดม ส่งแบบพี่โน้ตอุดม
มีความสุขมากนะฮะที่ได้เอาทัพพีมาส่ง
อันไหนจานอันไหนหน้ามึงเนี่ย
เอาว่ะ
มันแบนหรือไง เคยกินไหมพี่อนนา
เฮ้ยให้กินลองชิมแล้วอร่อยสุดยอดเลยลูกพี่
เออ
ยินติด
ไหนๆมาแล้วก็ เรียนเชิญนมัสการนะครับท่านววชาติเมธีครับ พระอาจารย์วเชิญครับ
การที่คนเราอยู่บนโลกใบนี้ จะต้องมีความสามัคคี จะได้อยู่เป็นสุข
อยู่ให้เป็นสุขอยู่ยังไงฮะ
อยู่ให้เลยวัน วันเสาร์ไป
พฤหัส
เลยวันพฤหัสไป
ก็เป็นวันศุกร์แล้ว
ก็เป็นศุกร์แล้ว
เออท่านโรงเรียนจันทร์อังคารให้ผมฟังเลย
จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
เอ้าเราพุทธอ่ะท่าน
พุธไม่ว่าง
ทำอะไรอ่ะ
พุทโธอยู่
แม่
เกิดวันจันทร์
มึงเกิดวันศุกร์
นี่รู้ได้ไงครับ
เฮ้ย ลุงชัดคนดังนี่ว่ะ เอาว่าเอาว่าสเต็ปแกได้ว่ะ เอาว่ะ ไปคลิปต่อไปนะฮะ เฮ้ย จังหวะกันตึม
หากบ่าวบอกอีสานใต้น้องนี้
ลำบ่รักยามใด
โอเคครับ เออ ก็จบไปนะสำหรับนะ TikTok EP หนึ่ง นะครับผมเนี่ย นะ TikTok ฮานะจ๊ะ EP หนึ่ง นะก็จบไปแล้วนะครับผมถ้าคุณผู้ชมมีคลิปอะไรที่ตลกตลกสามารถคอมเมนต์อ่าอ่าคัดลอกลิงก์นะฮะไปไปไว้ที่เพจผมได้นะครับผม ผมจะโพสต์ให้ให้วางใต้คอมเมนต์นะฮะสำหรับ วันนี้ก็ บ๊ายบายครับผม